ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Update แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น พร้อมทั้งข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะ ฟังก์ชันการใช้งานและคุณสมบัติพิเศษของรถแต่ละรุ่น และสำหรับวันนี้เราขอนำเสนอรถที่หลายคนรอคอย และกำลังเป็นกระแสร้อนแรงในวงการยานยนต์ทั่วโลก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Ford Mustang Pickup Truck รถกระบะทรงสปอร์ตที่เกิดจากการผสานความดุดันของรถกระบะเข้ากับเสน่ห์ของมัสเซิลคาร์ระดับตำนานอย่าง Ford Mustang Ford Mustang Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดใหม่ของรถกระบะที่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องการบรรทุกหรือการใช้งานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจถึงดีไซน์ที่สปอร์ต เร้าใจและสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน ด้วยรูปลักษณ์ด้านหน้าที่คงเอกลักษณ์ของ Ford Mustang ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมไฟหน้าแบบเลดที่แฝงความโหดและทันสมัยเส้นสายตัวถังที่ดูพลิ้วไหวแต่แข็งแกร่ง โดยเน้นความโค้งเว้าที่สื่อถึงพลังและความเร็ว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมกับช่วงล่างยกสูงที่รองรับการลุยในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Mustang Pickup Truck ยังคงความหรูหราและดุดันในแบบฉบับ Ford Mustang ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ สาม ก้านที่ให้สัมผัสการควบคุมอย่างมั่นคง เบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตที่โอบกระชับเข้ากับสรีระ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสาม นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bang and Olufsen ที่ให้เสียงคมชัดทุกมิติขององค์การฟังเพลงหรือดูหนังในระหว่างการเดินทาง ฟอร์ดยังใส่ใจเรื่องการเชื่อมต่อและเทคโนโลยีอัจฉริยะให้กับรถรุ่นนี้ โดยติดตั้งระบบ Ford Sync Generation ล่าสุดที่สามารถควบคุมการทำงานของรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะของตัวรถ ระบบบล็อกประตูการสตาร์ทเครื่องจากระยะไกลหรือแม้แต่การตั้งค่าระบบนำทางล่วงหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานยุคใหม่ ในส่วนของขุมพลัง Ford Mustang Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ EcoBoost วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดซึ่งตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นหรือทางฝุ่นทราย พร้อมโหมดการขับขี่หลายโหมดที่สามารถเลือกปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับของผู้ขับ เช่น Normal Sport Town Hall และ Mud Rut ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ ฟอร์ดให้ความสำคัญโดยติดตั้งระบบ Ford Companion Pilot สามร้อยหกสิบ ที่รวมระบบช่วยขับขี่แบบครบครันไว้ในหนึ่งเดียว อาทิระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดในพื้นที่แคบทำได้อย่างมั่นใจ ในด้านการใช้งาน Ford Mustang Pickup Truck มาพร้อมกระบะท้ายขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกสิ่งของได้หลากหลาย พร้อมช่องเสียบปลั๊กไฟแรงสูงและช่องเก็บของที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานแบบครอบครัวและสายแอดเวนเจอร์ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริงแต่ยังคงความเท่ในสไตล์มัสเซิลคาร์ นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบช่วงล่างแบบอิสระที่ปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระหรือการใช้งานบรรทุกหนัก รวมถึงระบบเบรกที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักและพละกำลังของตัวรถอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับใครที่หลงใหลในความดุดันของ Ford Mustang แต่ก็ต้องการความอเนกประสงค์ของรถกระบะ Ford Mustang Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเป็นการรวมจิตวิญญาณของความเร็ว ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแบบเจาะลึกและไม่อยากพลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับวงการยานยนต์ทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Update และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ